สวัสดีค่ะ ดิฉัน Napath Keawvichan จากประเทศไทยนะคะ วันนี้ดิฉันขอนำเสนอผลงานการนวดน้ำมันไหร้อน ซึ่งใช้ไหลายจากบ้านเชียง ที่ได้รับการยกย่องจากองค์กรยูเนสโกให้เป็นมรดกโลก และการนวดไทยก็ได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกโลกอีกเช่นกัน ดิฉันได้นำสองสิ่งนี้เอามารวมกันผสมผสานกันในการนวดและฝึกทักษะ แล้วลงการแข่งขันการประกวดการนวดชิงแชมป์ออนไลน์นานาชาติ ซึ่งได้รับรางวัลการันตี คือความคิดสร้างสรรค์ดีเด่น อันดับ 5 ประเภทฟรีสไตล์เอเชียน อันดับ 7 ประเภทแรงบันดาลใจเอเชียน อันดับ 8 ประเภท Wellness and Spa และผลงานเหล่านี้ทำให้ดิฉันมีความภาคภูมิใจ และมีแรงบันดาลใจที่อยากจะลงแข่งขันการนวดชิงแชมป์โลกที่ประเทศเดนมาร์กในปี 2021 ที่จะมาถึงนี้นะคะ ดิฉันจึงอยากจะขอฝากผลงานการนวดน้ำมันไหร้อนนี้ และขอกำลังใจจากทุกท่านให้กำลังใจดิฉันด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ